หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน Shark Premium แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในราคาสุดคุ้มสุดประหยัดไม่ว่าจะเป็นตัวของ Netflix YouTube Premium Disney Plus และอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad และบนคอม หรืออยากจะรับชมพร้อมกับครอบครัวที่บ้านบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและรายเดือนพิเศษตอนนี้กับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หากใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้แล้วไปสมัครกันได้เลย โปรโมชั่นดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้ต้อง Shark Premium เท่านั้น โอเคผมกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Origin WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมกลับมาอีกแล้วสำหรับคอนเทนต์การสอนเล่นหรือการแนะนำแชมเปี้ยนนะครับผมของเกม WildRift แบบพื้นฐานนะครับและใน อี พี แรกใน อี พี นี้นะผมจะขอเสนอตัวละครตัวแรกเลยนะเปิดประเดิมนะก็คือตัวของ AATROX นั่นเองนะครับผม AATROX นะครับผมเป็นตัวละครประเภท fighter นะครับผมที่จะได้ว่า หนึ่งหนึ่ง เก่งมากๆเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยสามารถใช้แบกทีมได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ rank ล่างๆไปจนถึง rank ระดับ Challenger เลยนะครับผมแล้วในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะมารู้จักกับตัวของ AATROX กันนะจะเป็นการแนะนำ skill นะครับผมการ combo เบื้องต้น แล้วก็การแนะนำ item แล้วก็ rune สำหรับตัวของ AATROX นะครับผมซึ่งก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันเนี่ยก็รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำตัวของ AATROX กันนะมาเริ่มกับตัวของ skill กันก่อนเลย passive ของตัว AATROX นะครับผมก็จะให้เพื่อนๆนะสังเกตดูที่ตรงเลือดนะครับผมจะเห็นได้ว่าตรงเลือดตรงหลอดสีเขียวเนี่ยมันจะมีหลอดใต้ mana นะที่จะไม่ใช่ mana นะครับผมมันเป็นหลอด Energy สีเหลืองนะอันนี้คือ passive ของตัว AATROX นะครับผมเมื่อหลอดเหลืองมันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้ passive มันทำงาน passive นั่นก็คือการโจมตีนะครับผมที่จะติด passive อันนี้จะทำการโจมตีสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับผมเป็นตามจำนวนโบนัสเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดของเป้าหมายยิ่งถ้าเกิดศัตรูมีเลือดเยอะเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีได้รุนแรงจากการโจมตีครั้งนี้นะครับผมแล้วตัวของ AATROX เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูเลือดตัวเองกลับมานะตามจำนวนนะครับผมที่ความเสียหายจาก passive ที่เราทำได้จากศัตรูนะครับแล้วก็ตัวของ skill เนี้จะมี cooldown อยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับแต่สามารถลดลงได้ทีละสามวินะแต่ตามขั้นตอนก็คือเราต้องทำการใช้ skill ให้โดนศัตรูหรือทำการโจมตีปกตินั่นเองก็จะทำให้ตัวของ Energy เนี่ยมันกลับมารีได้ไวขึ้นและตัวของ AATROX ก็จะใช้ passive ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนั่นเองการโจมตีก็จะประมาณนี้เลยครับผม เนี่ยครับจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยเจ็ดร้อยครับผมจริงๆมันเด้งเลือดด้วยนะ แล้วจะเห็นได้ว่าหลอด Energy เนี่ยมันก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆแต่สมมติว่าเกิดเรากดใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยมันก็จะกลับมาไวขึ้นนะครับ แบบนี้นี่ อ่าหรือจากการโจมตีปกติก็ได้เช่นกันนะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็น skill ที่หนึ่งของตัว AATROX นะครับผม skill ที่หนึ่งของตัว AATROX เนี่ยเมื่อเวลาเรากดใช้นะครับผมมันจะเป็นการฟันกวาดไปด้านหน้านะครับผมเป็นจำนวน สาม ครั้งเราสามารถกดใช้ skill นี้สามครั้งเลยนะครับผมแล้วการโจมตีนะครับแต่ละครั้งจะมีรูปแบบการทำงานที่แตกต่างกัน และจะเพิ่มความเสียหายทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึงทีที่สามเลย ครั้งแรกนะครับตัวของ AATROX ทำการตวัดดาบลงเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับถ้าเกิดศัตรูโดนไปปลายนะครับก็จะโดนความเสียหายแรงขึ้น แล้วก็จะเป็นตัวของ knock up นะครับประมาณนี้เลย นี่แล้วถ้าเกิดนะครับผมเราใช้ครั้งที่สองนะการรูปแบบการฟันก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะกลายเป็นแบบฟันเป็นรูปรูปกรวยนะครับผมจะมีระยะที่กว้างขึ้นมากกว่าครั้งแรกนะแบบนี้ นี่แบบนี้ และครั้งที่สามนะครับผมตัวของ AATROX นะครับผมจะทำการกระโดดฟันนะครับผมแล้วสร้างความเสียหายเป็นวงกลมนะครับผมและศัตรูที่อยู่ในระยะวงกลมนะครับผมตรงกลางก็จะโดน knock up เช่นกันนะครับแบบนี้ นี่ นี่แบบนี้เลยนะครับจะเห็นได้ว่า damage ของมันเนี่ยจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราไม่สามารถใช้ให้โดนไปปลายได้เนี่ยมันก็จะไม่ knock up นะแล้ว damage มันก็จะเบากว่าตอนโดนไปปลายเนาะ นี่ นะแบบนี้ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองของตัว AATROX นะครับผมก็คือเราจะทำการนะครับปล่อยนะครับเป็นโซ่ตรวนใส่ศัตรูนะครับผมหนึ่งตัวนะแบบนี้ อ่าแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูนะไม่สามารถออกจากระยะตรงนี้ได้ภายในเวลาระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะตัวของศัตรูตัวนั้นจะถูกดึงกลับมาหน้าจุดจุดเดิมตอนที่เราโดน skill นะครับผมก็จะเป็น skill ซี ซี ของ AATROX เนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็น skill ที่สามของ AATROX ครับ skill ที่สามของ AATROX เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือจะเป็นการ dash นะครับผมไปยังเป้าหมายนะหรือทิศทางที่เราเลือกนั่นเองเนาะแล้วก็ skill นี้สามารถใช้ข้ามสิ่งกีดขวางเล็กๆได้นะครับอ่า แล้วก็จะมี skill ติดตัวนะครับผมจาก skill ที่สามนะก็คือจะทำให้ตัวของ AATROX นะครับผมได้รับโบนัสดูดเลือดเพิ่มขึ้นด้วย ต่อมานะครับจะเป็น skill ultimate ของตัว AATROX นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะตัวของ AATROX นะครับจะกลายร่างเป็นปีศาจนะครับผมในระหว่างตอนที่เราอยู่ในร่างนี้เนี่ยก็จะทำการเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่อย่างมหาศาลเลยแต่จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะแล้วก็ทำการบวกนะครับผมโบนัสพลังโจมตีให้กับตัวของ AATROX แล้วก็เพิ่มนะอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตหรือเป็นเอฟเฟกต์ดูดเลือดของตัว AATROX เนาะโดย skill นี้จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสิบวินาทีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการสังหารศัตรูได้นะครับผมหรือได้รับ assist นะครับผมก็จะทำการเพิ่มระยะเวลาของ skill นี้ให้อยู่นานยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำการเพิ่มนะโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้อย่างต่อเนื่องนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้ตัวของ AATROX เนี่ยสามารถไหลใน teamfight ได้ค่อนข้างดีเลยตอนที่เรากดใช้นะครั้งแรกก็จะเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่แบบนี้เลย นี่ครับผม ในระหว่างนี้ตัวของ AATROX นะครับก็จะดูดเลือดแรงขึ้นมี damage ที่รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมในระหว่างตอนที่กางปีกอยู่นะ โอเค ต่อมานะครับผม เราพูดถึงเรื่อง skill ไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการ combo นะครับหรือ trick เบื้องต้นของตัว AATROX บ้างนะครับ ก็ damage หลักๆของตัว AATROX นะครับผมจะเป็นการใช้ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการแบบว่าทำการหากินกดดันเลนหรือ trade กับศัตรูเลย skill ที่หนึ่งนะครับผมก็เราเนี่ยต้องพยายามหาระยะให้มันดีๆนะครับผมก็คือแบบพยายามให้ศัตรูโดนปลายๆมันจะได้โดน knock up แล้วก็โดน damage ที่แบบมหาศาลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แบบนี้ต่อเนื่องเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม อ่าแต่ว่าถ้าเราไปเล่นจริงๆนะครับผมศัตรูเนี่ยมันไม่มายืนนิ่งๆให้เราฟันหรอกครับผมโดยเฉพาะฮิตแรกนะครับผมมันค่อนข้างที่จะโดนยากนะศัตรูเดินเบี่ยงนิดนึงมันก็หลบได้แล้วนะครับแต่ถึงต่อให้หลบได้เนี่ยก็ยังมีที่สองกับทีที่สามอยู่ดีเนาะทีนี้นะครับผมมันจะมีวิธีการเล่นนะครับผมเป็นการควบคู่กันระหว่างตัวของ skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สามนะอย่างสมมติว่าเราเดินตรงนี้แต่ว่าศัตรูเบี่ยงหลบมาตรงนี้ เรานะครับผมสามารถทำการกด skill ที่หนึ่งนะครับผมเมื่อทำการแบบเบี่ยงนะครับผมเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ skill ได้นะแบบนี้ นี่เห็นไหมสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย อ่าเห็นไหมอ่าในกรณีแบบนี้เนี่ย มันจะเอาไว้ใช้เปลี่ยนทิศทางเวลาศัตรูเดินหนีนะแต่ว่าฮิตแรกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมที่เอาไว้น่าจะเอาไว้ทำเนี่ยเป็นฮิตที่สามนะครับผมหรือฮิตที่สองมากกว่าฮิตแรกเนี่ยเราโดนไม่โดนไม่เป็นไรให้โดนไปปลายก็ได้แบบนี้ แล้วพอฮิตที่สองมาเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในระยะตรงนี้เราอยากให้ศัตรูโดน knock up นะครับเราสามารถแบบกดแบบนี้ได้นะมันจะมีวิธีสองแบบก็คือเราอยู่ใกล้เกินไปแล้วก็กดแบบนี้อ่าให้โดน knock up แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ไกลเกินนะครับผมเราอยากให้แบบว่าระยะมันถึงนะเราก็สามารถกดแบบนี้ได้ครับนี่ นี่แบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นการเปลี่ยนทิศทางทำให้ตัวของ AATROX เนี่ยเล่นได้หลายจังหวะมากขึ้นเนาะแล้วก็ฮิตที่สามเนี่ยเอาไว้โดนตรงกลางนะครับผมเราอาจจะกดแบบนี้ ปุ๊บถ้าเกิดเราไม่ dash เลยเนี่ยครั้งที่สามมันจะไม่ knock up เห็นไหมมันจะโดนปลายๆแต่ว่าทีที่หนึ่งกับทีที่สองอ่ะมันจะโดนปลายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะเราต้องใช้ฮิตที่สามแบบนี้ครับผมนี่มันก็จะมาอยู่ตรงกลางพอดี อันนี้ก็จะเป็น trick เบื้องต้นนะจากการเล่น skill ที่หนึ่งเนาะแล้วมันก็จะมีวิธีอีกแบบหนึ่งนะในกรณีที่แบบว่าเราอยากเอาชัวร์เรื่อง damage นะครับเราอาจจะกด skill ที่หนึ่งทิ้งไปในจังหวะตอนที่ศัตรูนะมองไม่เห็นเรานะกด skill ที่หนึ่งทิ้งไปแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ ปุ๊บแบบนี้แล้วเราก็ตีเข้าไปฟันเขาแบบนี้แล้วก็ตีปกติอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันเนาะวิธีนี้ก็เป็นวิธีรีด damage ที่แบบเอาชัวร์แล้วก็ต้องการทำ damage เอ โอ อี ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็การเสริม trick ควบคู่กับตัวของ skill ที่สองเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ AATROX เนี่ยใช้งานศัตรูได้ดีขึ้น แต่ว่าข้อเสียของ skill ที่สองเนี่ยก็คือมันสามารถใช้ติด minion ได้นะครับถึงแม้ว่าจะใช้ข้ามกำแพงตรงนั้นตรงนี้ได้แต่ว่า skill เนี่ยถ้าเกิดมี minion หรือฝั่งตรงข้ามมายืนขวางเนี่ยมันก็จะไปโดนตัวแรกนะครับที่โดน skill นี้อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะวิธีการเล่นก็คือเวลาศัตรูเนี่ยมันโดน skill เนี่ยมันจะติด slow นะครับพอครบระยะมันก็จะเด้งกลับเข้ามาแบบนี้อ่ามันจะเป็นวิธีการกรณีที่แบบว่า สมมุติว่าเรายืน trade กับศัตรูอยู่นะครับผมแบบนี้ แล้วศัตรูเนี่ยพยายามจะเดินหนีออกไปนะครับผมเราจะสามารถใช้ skill ที่หนึ่งนะเพื่อ ดักทิศทางฝั่งตรงข้ามได้สมมติว่าเราปักอันนี้ให้เพื่อนๆจินตนาการเอานะเพราะว่า dummy มันเดินไม่ได้อย่างสมมติว่าอ่าผมเป็น dummy ผมโดน skill ที่หนึ่งนะครับไอ้ผมโดน skill ที่สองนะครับผมแล้วเราก็จะเดินหลุดออกมาจากระยะปุ๊บแล้วว่าเราไม่สามารถออกจากระยะได้สรุปมันกระเด้งเรากลับมาที่เดิมตรงนี้อ่าเรากำลัง trade กับศัตรูอยู่ เรากดไปอีกทีนึงปุ๊บกดปุ๊บแบบนี้ อ่าแล้วศัตรูเดินออกมาอย่างนี้เราอาจจะกด สับเข้าไปอีกทีนึงว่าเพราะจังหวะตอนที่ศัตรูมันเดินออกมาแล้วมันไม่สามารถหลุดจาก skill สองได้เนี่ยมันจะโดนเด้งกลับมาที่เดิมเราก็ใช้ skill นะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยดักไปเลยว่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าให้โดน knock up นะครับผมจะทำให้ตัวของเราเนี่ย trade ชนะศัตรูได้นะครับผม ก็อันนี้อาจจะต้องมี gameplay เพิ่มเติมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเล่น gameplay ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคอ่ะส่วนในเรื่องของ skill ultimate Aatrox เนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะครับผมเราก็แค่กดในจังหวะตอนที่เราคิดว่าเราได้นัว fight หรือเราได้ trade ระยะยาวแบบกะเอาตายแน่ๆนะแล้วก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น วิ่งไวขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์ดูดเลือดที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ตัวของเราเนี่ย trade ได้น่ากลัวยิ่งขึ้นเนาะวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะเป็นการแบบว่าอาจจะเดินไปกด skill หนึ่งดึงทีเพื่อการันตี skill สองเพราะจังหวะตอนที่ศัตรูมาโดน knock up เนี่ยเราจะกด skill สองเพื่อแบบมีโอกาสโดนได้เยอะขึ้นแบบนี้อ่าแล้วเราก็ฟันปุ๊บปุ๊บแบบนี้แล้วเราก็ตีนะครับผมอย่าลืมนะครับผมว่าเราต้องใช้ตัวของ passive นะครับผมในเรื่องของการตี auto เพื่อรีด damage นะครับผมแล้วก็เด้งเลือดด้วย แล้วก็การใช้ skill ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยรี passive กลับมาได้ไวขึ้นจะทำให้เราใช้ passive ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดเราสามารถตีได้ก่อนเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มจากการที่เดินเข้าไปแบบนี้ปุ๊บตีหนึ่งทีปุ๊บแบบนี้อ่าแล้วก็เดินเข้าไปแบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่าตัวของจังหวะ skill ที่สองเนี่ยมันจะเด้งกลับมาพอดีเนาะการใช้ trick แบบนี้นะครับผมตีหนึ่งทีแล้วเดิน ไปตีทีหนึ่งกด skill สองแล้วฟาดแบบนี้อีกทีหนึ่งแล้วเราก็กดแบบนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะโดน knock up พอดีอ่าอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เราต้องหาเล่นนะคือการ combo Aatrox เบื้องต้นมันก็จะประมาณนี้แต่รูปแบบการเล่น gameplay มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมแต่หลักๆก็คือพยายามใช้ skill แล้วก็ตีแล้วก็ใช้ skill ให้โดนไปปลายนะครับผมก็แบบนี้นะครับผมปุ๊บตีปุ๊บ แบบนี้อ่าประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูเนี่ยมันเดินออกนอกระยะไปแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใช้ skill สามเบี่ยงเบนนะครับผมว่าจะเป็นการใช้ออกมาแบบนี้หรือจะเป็นการใช้เข้าไปก็แล้วแต่สถานการณ์ครับหรืออาจจะเล่นจากมุมมืดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมอาจจะกด skill ครั้งที่หนึ่งมาแบบนี้ อืม แบบนี้ นี่แบบนี้ก็ได้นะเห็นไหมวิธีการเล่นตัวของ Aatrox แต่ combo มันมีหลากหลายนะครับส่วน ultimate เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบว่าเรากะไปหลาย teamfight อย่างที่บอกเลยครับผม combo ก็แบบเดิมครับแค่เพิ่มเติม ultimate เข้ามา อาจจะเป็นการแบบฟาดปึ๊บ กด ulti ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ไล่ตีไปเรื่อยพอ skill มีเราก็กดต่อไปเรื่อยๆครับผมแบบนี้อ่ะก็ก็แล้วแต่สถานการณ์นะว่าเราใช้อะไรยังไงนะครับผม แต่ว่าหลักๆเลยก็คือตัวของ Aatrox เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นใช้ skill นะ ถ้าเกิดเราใช้ skill ได้ต่อเนื่องเนี่ย passive มันก็จะกลับมาไวทำให้เราตี auto ได้บ่อยขึ้นเด้งเลือดแรงขึ้น แล้วก็สามารถละลายแทงได้ด้วยจากตัวของ passive ด้วยความที่มันเป็นโบนัส Max เอช พี ไม่สูงสุดนะจะทำให้ตัวของเราเนี่ยตีแทงเข้าแล้วก็ trade กับแทงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับผมเป็น combo เบื้องต้นสำหรับตัวของ Aatrox นะครับผมถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ item แล้วก็ rune กันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวของไอเทมกันก่อนเลยนะ คือตัวของ AATROX นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ออกไอเทมได้หลากหลายมากๆ และมี key item ที่หลากหลายมากๆเช่นกันนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะยกนะครับผมไอเทมที่เป็นกระแสแล้วก็มาแรงมากๆนะครับผมในช่วงนี้ในตำแหน่งของ top lane ครับก็คือตัวของ Eclipse นั่นเองนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็คือเราจะไม่ค่อยพูดถึง stat เท่าไหร่เนาะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป ก็คือ passive ของไอเทมชิ้นนี้เวลาเราทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเนี่ยเป็นจำนวน สอง ครั้งนะมันทำการสร้างโบนัสความเสียหายเท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะแล้วทำการมอบโล่ป้องกันนะครับผมป้องกันความเสียหายเป็นโล่ขาวนะให้กับตัวของเราด้วยนะคือไอเทมชิ้นนี้มันเหมาะกับตัวของ Aatrox ตรงที่ว่า มันทำ damage นะครับผมเป็นโบนัสเปอร์เซ็นต์เลือดนะสองครั้ง และตัวของ Aatrox เป็นตัวละครที่ต่อ combo ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วนอกจากนี้ในเรื่องของเอฟเฟกต์ในเรื่องของการเด้งโล่กลับเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Aatrox นะครับผม trade ในเลนได้น่ากลัวยิ่งขึ้นนะเอามาละลายแท้งหรือเอามาสู้กับพวกตัวละคร fighter ด้วยกันเนี่ยดีมาก เวลาเราทำนะครับผม combo หนึ่งครั้งเนี่ยที่ผมแนะนำไปตอนฝึกเมื่อกี้ แล้วก็มาควบคู่กับตัวของไอเทม Eclipse นะครับผมมันจะทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ย trade ได้น่ากลัวจากการที่มีโล่เด้งขึ้นมาจากตัวของ Eclipse มามาบล็อกความเสียหายทำให้เรามีโอกาส trade ชนะในเลนง่ายขึ้นนั่นเอง และชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ Triforce นะครับผม Triforce เนี่ยจะเป็นไอเทมที่เหมาะกับตัวของ Aatrox แล้วก็นับเป็นว่า key item อีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คืออ่ามันเป็นไอเทมที่มี stack ครบทุกอย่างพลังชีวิตพลังโจมตีความเร็วโจมตีเร่ง skill มีความเร็วเคลื่อนที่แล้วพอเราตีปุ๊บก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นไปอีกถ้าเราฆ่าได้ก็จะได้โบนัสความเร็วเคลื่อนที่ที่เร็วยิ่งกว่า นอกจากนี้นะครับผม passive ของ Triforce ก็คือ เมื่อเราทำการโจมตีนะครับผมศัตรูจากการใช้ skill นะจะทำให้การโจมตีปกติครั้งถัดไปของเราเนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้รุนแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าเอฟเฟกของ Triforce นะครับผมมันสามารถมาควบคู่กับตัวของ Passive Aatrox ได้นั่นเอง เพื่อนๆลองนึกสภาพนะครับผมถ้าเกิดเรามีตัวของ Eclipse กับตัวของ Triforce เนี่ยเอามา combo ควบคู่กันนะครับผมการโจมตีในแต่ละฮิตของ Aatrox เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิด combo ตัวบางๆ แล้วเกมนำๆเนี่ย Aatrox สามารถ one shot ศัตรูได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะนับว่าเป็น key item อีกหนึ่งอย่างเลยของตัว Aatrox แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเล่นในตัวของ Divine Sunderer ก็ได้เช่นกัน ถ้าเกิดเจอตัวแทงเยอะๆนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเอฟเฟกในเรื่องของการสร้างโบนัสความเสียหายตามโบนัสพลังชีวิตศัตรูเนี่ยจาก อา Passive นะครับผมกับตัวของ Eclipse มันก็มากเพียงพอแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปเล่นตัวของ Triforce ดีกว่าครับ มันได้เรื่องความยืดหยุ่นแล้วก็มีอ่า mobility นะจากตัวของเอฟเฟกในเรื่องของการเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสความเร็วเคลื่อนที่พื้นฐานหรือการโจมตีหรือแม้กระทั่งฆ่าได้นะทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ยมันไหลใน teamfight ได้น่ากลัวกว่านะ ต่อมานะครับผมอีกหนึ่งไอเทมนะที่ผมจะแนะนำนะครับผมอันนี้ก็เป็นไอเทมที่มันค่อนข้าง key สำคัญเหมือนกันก็คือตัวของ Sky นะครับผม Sunderer Sky เนาะไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็คือเมื่อเวลาเราโจมตีศัตรูนะจากการโจมตีปกติครั้งแรกจะทำให้ติด critical นะครับผมแล้วฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมอ่า บอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมอีกเทมอ่าอีกชิ้นหนึ่งที่เหมาะกับตัวของ Aatrox มากๆ เพราะว่ามันเอามาเล่นกับการโจมตี passive ของตัว Aatrox ได้นะ โจมตีเป็นโบนัสพลังชีวิตไม่พอนะเอฟเฟกของสกายเนี่ยยังให้ทำแบบว่าติดคีไปอีกนะครับผม และฟื้นฟูพลังชีวิตจากตัวของ passive ไม่พอนะครับผม มีตัวของสกายนะครับผมเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตอีกนะครับผม เพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะว่าตัวของ Aatrox มันจะเด้งเลือดแรงขนาดไหนนะและ เอฟ ตัวของ Aatrox เนี่ยมันจะเด้งเลือดแรงนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือ skill ติดตัวของ skill ที่ สาม ที่มันจะมีโบนัสดูดเลือดนะแล้วพอกด ultimate ก็จะฟื้นฟูเลือดมากขึ้นเข้าไปกว่าเดิมอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าตัวของ Aatrox นะครับผมถ้าเกิดออกตัวของไทฟอสกับตัวของสกายมาควบคู่กันเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ trade ได้น่ากลัวและเอาลงยากมากๆนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ไอเทมตัดเลือดเนี่ยเอาไม่ค่อยจะอยู่นะต้องเน้นลุมกับ ซี ซี ใส่อย่างเดียวเลยเนาะ ต่อมานะครับผมอีกหนึ่งไอเทมที่แนะนำนะครับผมสำหรับตัวของ Aatrox นะครับนั่นก็คือตัวของนี่ครับผม Death Dance นะครับผม Death Dance นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือเมื่อเวลาเราโดนโจมตีนะครับผมจะทำการชะลอความเสียหายนะอย่างสมมติว่าเราโดน damage ไป หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม damage มันจะไม่เข้า หนึ่งร้อย หน่วยทันที มันอาจจะเข้าเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะเข้าแบบ เจ็ดสิบ หน่วยแล้วอีก สามสิบ หน่วยเนี่ยมันจะค่อยๆไหลออกมาเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบเลือดไหลเนี่ยอ่าไอ้ข้อไอ้ข้อดีของเอฟเฟกต์แบบนี้ก็คือมันมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ตายในทันทีเลย แล้วในจังหวะที่เรายังไม่ตายเนี่ยเราสามารถสวนคืนกลับมาได้ด้วยนะ และเอฟเฟกต์ของ Death Dance เนี่ยมันไม่ได้ให้แค่นั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราฆ่าได้นะครับผมฆ่าศัตรูได้นะมันจะทำการลบล้างนะเอฟเฟกต์ debuff ที่เป็นเอฟเฟกต์เลือดไหลที่เรากำลังโดนอยู่เนี่ยแล้วก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรานะ ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของ Aatrox นะครับผมจะมีความสามารถในเรื่องของการเด้งเลือดเข้ามาอีกถ้าเกิดเราไหลใน teamfight ได้ เป็นไอเทมที่ทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ยตายยากมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของอ่านี่ครับผมซาริด้านะครับซาริด้าเนี่ยเป็นไอเทมที่พอเวลาเราใช้ skill โดนศัตรูนะมันจะทำการ slow นะครับผมแล้วตัวของไอเทมชิ้นนี้มันได้รับ buff มาใหม่ถ้าเกิดศัตรูนะโดนน้ำแข็งกัดนะเป็น stack นะครบสามครั้ง จะสร้างเอฟเฟกต์นะครับเป็นโบนัสแบบความเสียหายแบบเลือดไหลเข้าไปอีก จะทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ยครับผมด้วยความที่ Aatrox เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ skill มันรัวก็จริง แต่ว่ามันแอบแอนิเมชันของมันแอบจะออกช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะอ่ามันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะหลบหลีก skill ของ Aatrox ได้ง่ายนะ การออกตัวของซาริด้ามาเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ Aatrox นะครับผมมีจังหวะในเรื่องการการ combo นะครับผมว่าจะเป็นในเรื่องของการลุกไล่ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นเวลาศัตรูโดนศัตรูอ่าโดน skill ไปครั้งนึงเนี่ยมันจะติด slow ทำให้ศัตรูเดินหนืดก็สามารถใช้ skill ที่หนึ่งเนี่ยฟาดครั้งที่สองหรือครั้งที่สามได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือการใช้ skill ที่สองที่ทำการล็อกขาศัตรูเอาไว้เนี่ยแล้วพอศัตรูมาโดน slow เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ศัตรูนะครับผมจะเดินหลุดออกจากระยะ skill สองแล้วโดนกระเด้งกลับมาณจุดเดิมได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวของซาริด้าเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไอเทมสาย damage อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวของนี่ครับผมอ่า Spear of Shojin นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็คือความสามารถมันก็คือเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่พื้นฐานให้เรานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดใช้งาน ultimate เนี่ยจะเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มค่าเลข skill นะครับผมให้กับตัวของเรา ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราออกไอเทมชิ้นนี้มาเนี่ยจะทำให้ตัวของ Aatrox นะครับผมมีแรง skill แล้วก็โบนัสความเร็วเคลื่อนที่ที่สูงขึ้นทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ยเล่นในจังหวะลุกไล่ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของ rune นะครับ rune ตัว Aatrox เนี่ยใน patch ปัจจุบันนะผมแนะนำเป็นตัวของ Fleet Footwork นะครับผมไอเทมรองเท้านี้เนาะอา rune รองเท้านี่ไม่ใช่ไอเทมเนาะก็ไอเทมชิ้นนี้เวลาเราเก็บ stack นะครับผมเวลาเราเดินเคลื่อนที่เนี่ยมันทำการชาร์จ stack เมื่อครบหนึ่งร้อย stack เนี่ยจะทำให้การโจมตีนะครับผมของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ mana นะเท่ากับพลังโจมตีของเรานะแต่ว่าในเรื่องของ mana นี่เราไม่ต้องสนใจนะเราสนใจในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะเอามาเล่นควบคู่กับ passive ของตัว Aatrox นะทำให้ตัวของ Aatrox เนี่ย trade ช่วงต้นเกมแล้วก็ยืนเลนได้แข็งขึ้นนั่นเองเนาะหรืออาจจะมีตัวของ rune Conqueror ก็มาเล่นได้ระยะยาวใน teamfight นะแต่ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยเขาแนะนำเป็นตัวของ rune รองเท้าติดปีกกันมากกว่า ส่วน rune รองเนี่ยก็จะเป็นสายสีเหลืองครับอันแรกก็จะเป็น rune ธงนะครับผมพอเวลาฆ่าได้ก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตที่หายไปนะครับผมทำให้ตัวของเราตายยากขึ้นแล้วก็มีโอกาสไหลใน teamfight ได้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะถ้าเกิดเราต้องการแบบ burst ศัตรูตัวบางๆให้หายไปได้ง่ายๆเลยก็เอานี้นะเพราะมันจะทำความเสียหายกับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำได้รุนแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะไป trade กับตัวแทงเยอะๆก็เป็นตัวของนี้มาได้นะเพราะมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยโจมตีตัวที่เลือดเยอะนะครับผมได้แรงขึ้นนั่นเองหรือนะครับผมถ้าเกิดเราต้องการแบบเอาเพหนักๆก็เอาอันนี้ก็ได้นะพอเวลามีพลังชีวิตต่ำเนี่ยตัวของเราเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้รุนแรงยิ่งขึ้นเนาะอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของตีเร็วนะครับผมหรือจะเป็นต้านสถานะก็ได้นะดูดเลือดนี่ผมมองว่าไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เพราะตัวของ Aatrox มันดูดเลือดแรงอยู่แล้วและอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสายสีเขียวนะครับผมเอามาเพิ่มโบนัสพลังชีวิตตัวเองนะแต่จริงๆมันก็ออกได้หลายแบบนะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่อ่าคอนเทนต์หรือ draft ของแต่ละตาในเกมนั้นว่าเราเจอตัวอะไรเนาะอันนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันเองนะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวของ Aatrox เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแชมเปี้ยน Aatrox นะครับผม ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดหรือแนะนำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนใครที่เป็น main ตัวของ Aatrox นะครับผมอยากจะมาแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับผมเผื่อใครที่กำลังหัดเล่นตัวของ Aatrox อยู่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับผมแล้วก็มาเห็นแนวทางจากเพื่อนๆที่มาช่วยกันออกความคิดเห็นสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้เนาะว่ามีไอเทมชิ้นไหนน่าออกอีกนะ combo ประมาณไหนมี combo หรือ trick flash อะไรก็แล้วแต่อ่ะเออผมพูดลืมพูดเกี่ยวกับการเล่นอ่า skill หนึ่งกับแฟลชเลยนะครับผมจริงๆแล้ว skill ที่หนึ่งกับอ่า skill ที่หนึ่งกับแฟลชเนี่ยมันสามารถใช้ combo ควบคู่กันได้นะแต่ว่าอาจจะต้องฝึกก่อนนะครับผมอันนี้ไม่ไม่ได้ไปทำภาพให้ดูนะนี่ต้องขออภัยด้วยนี่เพิ่งนึกได้ตอนกำลังพูดปิดคลิปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Aris นะครับผมเพราะว่าผมจะทำการแนะนำแชมเปี้ยนนะตั้งแต่ตัว A ไปถึงตัว Z นะเดี๋ยวจะไล่เรียงตามตัวอักษรเลยนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นโหลด Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม